สวัสดีครับกลับมาพบพ้อผมในช่องไอเดียวคือเก่านะครับอ่า สำหรับวันนี้ไอเดียวก็จะมาแจ้งข่าวสารพี่แจ้งข่าวสารน้องนะครับอ่า จากสถานการณ์ ภาคเหนือตอนบนนะครับ อ่า แรงวันที่ยี่สิบสามนะครับแรงวันที่สามก็มีการ ยิงกันไปมานะครับก็บ่ถือว่าหลายนัดนะครับ ประมาณ สองสาม นัดได้ยินเสียงอยู่นะครับ แต่มื้อนี้ก็เงียบๆอยู่นะครับมื้อนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ตุลานะครับก็เงียบๆอยู่นะครับ ไอเดียวก็ได้มาเฮ็ดงานปกตินะครับได้มาดูแลไก่ปกตินะครับกับพี่นัทนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายนะครับก็มาเบิ่งหลอดไฟนะครับ ว่าหลอดไฟมันติดบ่นะครับหลอดไฟติดบ่คันหลอดไฟบ่ติดจังซี่ก็นะครับ ก็สิได้มาเปลี่ยนนะครับ ก็ไอเดียวก็มาแจ้งข่าวสารพี่แจ้งข่าวสารน้องนะครับก็ เฮ็ดงานไปนำครับก็ฟังเสียง ฟังเสียงภายนอกนำนะครับ ว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้นเพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนใดนะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้แรงงานไทยทุกๆคนนะครับสู้ๆนะครับที่ได้ยินข่าวออกมาจากหลายๆ ช่องนะครับ หลายๆช่องทางนะครับข่าวหลายๆช่องนะครับ ที่ อ่าได้เอา อ่าเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเว้านั่นเว้านี่นะครับ บางเทื่อ ตามที่ไอ้เดียวได้ยินก็บางเรื่องก็จริงนะครับ บางเรื่องก็บ่จริง บางเรื่องมันก็เกินไปนะครับ อ่าก็เว้าเกินไปนะครับเว้าเกินไปเว้าเว้าเกินจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็บ่อยากให้พี่ให้น้องได้วิตกกังวลหลายนะครับ เพราะว่า ให้เราแบบว่าให้เรามั่นใจก่อนนะครับ ว่าให้ทางอิสราเอลเขาประกาศก่อนนะครับ ว่ามันจะ ภายภาคหน้ามันจะเกิดหยังขึ้นนะครับเราจะพึ่งแบบว่า อิหยังล่ะ ไอ้อันนั้นไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะแรงเป็นบางเขตนะครับบ่แม่นว่าจะ รุนแรง ทุกหม่องนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เขาก็ อ่ายัง เฝ้าระวังถามว่ามันก็อันตรายทุกหม่องแหล้วครับ แต่ ความรุนแรงมันอาจจะบ่ซ้ำกันนะครับ แต่ละหม่องนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าไอ้เดี๋ยวก็ต้องเว้าประมาณนี้นะครับ เขาก็คอยฟังกันเอานะครับ ว่าต่อไปมันจะ เกิดอิหยังขึ้น ถ้ามันรุนแรงกว่านี้เขาก็ ค่อยว่ากันใหม่นะครับก็สิได้กลับไป พัก คือกันล่ะครับค่ะมันบ่โอเคนะครับพ่อพี่น้อง แต่มื้อนี้เดี๋ยวก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังนะครับ ก็ลองคอยเบิ่งว่าตอนแลงของมื้อนี้นะครับ ว่ามันจะมีหยังเกิดขึ้นอีกบ่นะครับ เพราะว่ามื้อวานก็ได้ยินเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับว่าพี่น้อง ถามว่ามันก็ อันตรายอยู่ครับอันตรายเพราะว่าเขาก็ ถามว่าได้ยินเสียงมันก็บ่อยู่ไกลจากเขาครับคันเขาได้ยินเสียงนั้นบ่ครับว่าพี่น้องอ่า ก็ประมาณนั้นครับก็ขอให้แรงงานไทยที่ อยู่โซนภาคเหนือของอิสราเอลนะครับ อยู่เขตอยู่ติดกับเขตชายแดน อ่าสองฝั่งนะครับก็จะให้ทุกคนก็ดูแลตัวเจ้าของดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งไก่คือเก่านะครับเบิ่งไก่ เบิ่งไก่ตอนนี้ไก่ก็ได้ประมาณ นี่อาทิตย์ที่สามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งไก่ครับ ไปเฮ็ดงานไปนำครับ ติดตามข่าวไปนำครับพ่อแม่พี่น้อง เขาแบบ ก็ต้องติดตามข่าวเรื่อยๆนะครับ นี่คือไก่ที่เดี๋ยวเลี้ยงไว้นะครับ ที่เดี๋ยวมาดูแลนะครับ กับประมาณตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ กิโลหนึ่งแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไก่ยังเป็นขนบัวอยู่นะครับ ก็ประมาณหนึ่งกิโลแล้วนะครับ นะครับผม ไก่กับจิประมาณ คอกนี่ก็จิประมาณ หนึ่งหมื่นตัวนะครับหนึ่งหมื่นตัว เดี๋ยวมาเบิ่งพี่นั้นนะครับพี่นั้นเรากำลังจะมา ร้อยสายนะครับ ร้อยสายนี่ครับสาย สายเรื่องนี่ เพื่อที่จะดึง ดึงให้มันยกยกไอ้ล้างอาหารขึ้นจากพื้นนะครับบ่ให้มันติดพื้นนะครับ เพราะว่าสายมันขาดนะครับสายเก่ามันขาดนะครับ ทีนั้นเราก็พา จากที่เก็บไก่ตายเสร็จนะครับเขาก็มา อ่าดูแลซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า หลอดไฟจังสิครับหลอดไฟเสือกอะไรที่มันชำรุดนะครับ นะครับที่นั่นเราก็ เป็นเทสนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้อยู่ข้างล่าง <laughs> ประมาณนั้นครับ ครับผมแต่ละมือกับประมาณนี้ครับ อ่า ไอเดียวกลับมาแจ้งข่าวสารพี่แจ้งข่าวสารน้องอัปเดตทุกมือนะครับถ้าผู้ใดติดตามไอเดียวไอเดียวสิอัปเดตทุกมือนะครับถ้า อยากรู้ว่าติดตามไอเดียวได้ทางใดอีกกับทาง Facebook นะครับ Facebook Facebook ก็ซื้อไอเดียวกันนะครับเดี๋ยวไอเดียวจะขึ้นมาให้นะครับจะขึ้นมาให้ ถ้าผู้ใดจะเข้าไปติดตามไอเดียวทาง Facebook นะครับไอเดียวจะลงข่าวสารเรื่อยนะครับ ไอเดียวก็จะบางเทื่อไอเดียวก็จะลงใน Facebook นะครับ ก็จะบ่ได้ลงทางช่อง YouTube หลายเพราะว่า ไอเดียวย่านมันติดลิขสิทธิ์นะครับย่านติดลิขสิทธิ์เพราะว่า เขาลง YouTube นะครับมันลิขสิทธิ์มันหลายอย่างนะครับที่กฎเขาที่เขาตั้งไว้นะครับพี่น้องอ่า บางเทื่อลงไปมันก็อัปเดตบ่ได้มันก็มันก็อัปคลิปบ่ได้นะครับพี่น้อง เวลาเขาอ่าตรวจสอบของเขาสิเขาถ้ามันติดลิขสิทธิ์มันก็บ่ผ่านนะครับลงบ่ได้อาจจะบ่เห็นนะครับ ติดตามไอเดียวได้ช่อง YouTube เอ่อ Facebook ก็ได้ครับเพราะว่าบางเทื่อ Facebook มันจะลงได้ข้อมูลได้ดีกว่านี้นะครับพี่น้องอ่า ก็สำหรับมื้อนี้ ไอเดียวก็มาแจ้งข่าวสารพี่แจ้งข่าวสารน้อง อ่าหวังว่า อ่าพี่น้องก็สิส่งกำลังแรงใจให้แรงงานไทยทุกๆคนนะครับได้ปลอดภัยนะครับดูแลตัวเจ้าของนะครับพี่น้องให้เฮาได้เอ่อได้กลับมาเฮ็ดงานเร็วๆนะครับได้กลับมา สู่กันใหม่นะครับ หวังว่า มื้อนั้นก็สิเข้ามาถึง แรงงานไทยเฮาก็สิได้ อ่ามาเฮ็ดงานปกตินะครับจะได้พากันเก็บเงินเก็บคำคือเก่านะครับพี่น้องแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนครับเฮ็ดงานก่อนนะครับไว้พบพ้อกันคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวไอเดียวจะมาอัปเดตข่าวสารในพี่ข่าวสารในน้องฟังอีกนะครับพี่น้องแล้ววันนี้ไอเดียวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ